เพราะว่าเหล่าซาตานเนี่ยต้องการหอกเล่มนี้นะครับเพื่อทำการปลดปล่อยซาตานให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ได้นะทุกคนจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าหอกลองกินุสเล่มนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนม์นั่นเองครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นนะครับเรื่องมันสั้นในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งครับผมซึ่งว่ากันว่ามีอำนาจสามารถทำให้ผู้ครอบครองเนี่ยกลายเป็นมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ของโลกได้เลยนะครับอาวุธที่ว่านั้นก็คือหอกแห่งโชคชะตานั่นเองครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวของหอกแห่งโชคชะตาเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยพบเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับตามภาพยนตร์ต่างๆนะทุกคนตัวอย่างเช่นหนังเรื่องคอนสแตนตินเนี่ยก็ถือว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเหล่าซาตานเนี่ยต้องการหอกเล่มนี้นะครับเพื่อทำการปลดปล่อยซาตานให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ได้นะทุกคนแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแท้จริงแล้วหอกแห่งโชคชะตานั้นมีอยู่จริงนะครับซึ่งก็ถูกเรียกด้วยหลายๆชื่อด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นหอกแห่งโชคชะตาหอกศักดิ์สิทธิ์หอกแห่งพระคริสต์หรือว่าหอกรองกินุสนะครับเนื่องมาจากว่าหอกเล่มนี้เองแหละครับถูกใช้เพื่อแทงไปยังสีข้างของพระเยซูโดยนายทหารโรมันที่มีชื่อว่ากาลิอัสคาเซียสลองกินุสโดยที่นายลองกินุสคนนี้เนี่ยเขามีอาการตาใกล้บอดนะทุกคนและเขาก็ได้รับหน้าที่ในการตรึงกางเขนพระเยซูและก็พิสูจน์ว่าพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนจริงหรือไม่โดยการใช้หอกเนี่ยแทงไปยังสีข้างของพระองค์โดยหลังจากที่ลองกินุสแทงหอกไปยังร่างของพระเยซูแล้วปรากฏว่ายังมีเลือดที่ไหลออกมาอยู่นะทุกคนซึ่งทำให้นักประวัติศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเชื่อกันว่าในตอนที่ตรึงกางเขนนั้นพระเยซูน่าจะยังไม่สิ้นพระชนนะครับเพราะว่าปกติคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเลือดจะไม่ไหลแรงมากนะทุกคนจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าหอกลองกินุสเล่มนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนนั่นเองครับผมซึ่งจากคัมภีร์ไบเบิลฉบับพันธสัญญาใหม่เนี่ยก็ได้เขียนว่าในขณะที่พระโลหิตของพระเยซูเนี่ยกระเด็นมาโดนตาของนายทหารลองกินุสนะครับก็ได้ทำให้ตาของเขาเนี่ยกลับมามองเห็นได้อีกครั้งนะทุกคนนายทหารผู้นี้เนี่ยจึงได้เกิดความศรัทธาเป็นอย่างมากและในสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ออกบวชในศาสนาคริสต์ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีใครพูดถึงหอกเล่มนั้นแต่อย่างใดนะครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปนานพอสมควรก็เริ่มมีการล่ำลือพูดถึงหอกที่ใช้แทงสีข้างของพระเยซูอีกครั้งโดยลือกันว่าเนื่องจากหอกเล่มดังกล่าวเนี่ยได้รับหยดเลือดของบุตรพระเจ้าจึงทำให้หอกเล่มนี้กลายเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอาวุธแห่งประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ขึ้นมาทันทีนั่นเองทุกคน โดยเล่าขานกันหนาหูมากๆนะครับว่าหากใครได้ครอบครองหอกเล่มนี้เนี่ยจะสามารถชนะได้ทุกสงครามครับทำให้หอกลองกินุสเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของจักรพรรดิโรมันและหอกเล่มนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสมบัติของจักรพรรดิคอนสแตนตินซึ่งเชื่อกันว่าเขาเป็นผู้ที่ครอบครองหอกเล่มนี้เป็นคนแรกๆเลยนะครับและทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และสามารถประกาศให้ศาสนาคริสต์ให้กลายเป็นศาสนาที่ถูกต้องตามกฎหมายของจักรวรรดิโรมันได้สำเร็จเมื่อปีคริสตศักราช 313 นั่นเองครับผมและชิ้นส่วนของหอกเล่มนี้นะครับก็ถูกเปลี่ยนมือไปหลายยุคหลายสมัยและยังมีชิ้นส่วนของหอกโบราณหลายเล่มนะครับที่ถูกอ้างว่าคือหอกลองกินุสซึ่งแต่ละเล่มนั้นนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีเรื่องเล่าที่รองรับจนทำให้น่าเชื่อถือว่าเป็นของจริงทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่เล่มที่น่าสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยก็น่าจะเป็นหอกลองกินุสแห่งกรุงเวียนนาเล่มนี้แหละครับที่ผู้นำเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเคยครอบครองเอาไว้นั่นเองครับผมโดยตำนานของหอกนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 33 เมื่อพระเยซูเนี่ยถูกตรึงไม้กางเขนและก็ถูกทหารลองกินุสใช้หอกเล่มนี้แทงหลังจากนั้นเนี่ยหอกลองกินุสก็ได้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยไม่มีใครพูดถึงเลยครับจนมาถึงปีค.ศ. 287 นายทหารโรมันชาวอียิปต์นามว่ามอริเทียสได้ค้นพบหอกลองกินุสในอียิปต์ซึ่งมอริเทียสเนี่ยเป็นผู้นำกองทัพชาวอียิปต์ 6,666 คนซึ่งในภายหลังนะครับทั้ง 6,666 คนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่นับถือศาสนาคริสต์ในเวลาต่อมานะทุกคนจนในช่วงปีค.ศ. 312 พระเจ้าคอนสแตนตินมหาราชกษัตริย์โรมันผู้นับถือศาสนาคริสต์เชื่อว่าพระองค์นั้นได้รับการช่วยเหลือจากอำนาจของหอกลองกินุสในการประกาศศาสนาคริสต์ให้กลายเป็นศาสนาประจำชาติโรมันได้สำเร็จและพระองค์เนี่ยยังได้ทำการแทรกตะปูศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการตรึงกางเขนพระเยซูเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหอกเล่มนี้ด้วยนะครับเพราะเชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มพลังอำนาจให้แก่หอกศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ให้มากขึ้นนั่นเองครับผมและต่อมาในช่วงปีค.ศ. 800 พระเจ้าชามานมหาราชกษัตริย์นักรบอันเกรียงไกรผู้มีตำนานไร้พ่ายจนสามารถรวบรวมดินแดนที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเอาไว้ได้เกือบทั้งหมดนะครับและก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโรมันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตามตำนานเนี่ยกล่าวไว้ว่าพระองค์เนี่ยเชื่อว่าหอกศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ประทานพลังอำนาจให้แก่พระองค์และพระองค์ก็ทรงเก็บรักษาหอกเอาไว้กับตัวเสมอซึ่งพระองค์เนี่ยก็เป็นผู้ที่เสริมปีกหอกให้แก่หอกศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ด้วยนะทุกคนจนในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็สิ้นพระชนม์เนื่องมาจากทำหอกตกจากมือครับผมแล้วก็พลาดท่าเสียชีวิตในขณะที่ทำการรบอยู่นั่นเองครับจนต่อมาในช่วงปีค.ศ. 1046 พระเจ้าเฮนรี่ที่3มหาราชผู้สืบเชื้อสายมาจากชาวมานพระองค์ก็ได้ทำการหุ้มหอกด้วยแผ่นเงินเนื่องมาจากว่าหอกลองกินุสนั้นหักครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากความพยายามที่จะฝังตะปูศักดิ์สิทธิ์ดอกที่2ลงไปเพิ่มนั่นเองครับผมจนกระทั่งในช่วงปีค.ศ.
1350 ในยุคของพระเจ้าชาร์ลที่ 4 พระองค์ก็ได้สร้างปราสาทในกรุงปรากเพื่อเก็บรักษาหอกลองกินุสโดยเฉพาะและก็ทรงหุ้มหอกลองกินุสใหม่ด้วยทองคำนั่นเองครับจนมาถึงในปีค.ศ. 1400 ผู้สืบเชื้อสายมาจากเฮนรี่ที่ 4 เนี่ยก็ได้ขายหอกศักดิ์สิทธิ์ให้แก่สภาเมืองนูเรมเบิร์กหลังจากนั้นหอกศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกเก็บเอาไว้ในหีบเงินแล้วก็ถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์เกือบ 400 ปีเลยครับจนต่อมาในช่วงปีค.ศ. 1796 นโปเลียนโบนาปาร์ตผู้ที่เกือบจะได้เป็นเจ้าโลกเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้มีความมุ่งหวังในพลังอำนาจของหอกลองกินุสโดยเขานั้นได้ทำการปิดล้อมเมืองนูเรมเบิร์กและทำการข่มขู่เหล่าสมาชิกสภาเมืองให้เปิดเผยที่ซ่อนและก็ส่งมอบหอกลองกินุสให้แก่ตนเองนะครับแต่ทว่าหอกลองกินุสนั้นเนี่ยได้ถูกนำไปซ่อนยังกรุงเวียนนาแล้วนะครับเพื่อให้พ้นจากเงื้อมมือของนโปเลียนนั่นเองครับผมจนมาถึงในช่วงปีค.ศ. 1938 เมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้ยกกองทัพเยอรมันบุกมาถึงออสเตรเลียแล้วก็ยึดออสเตรเลียเอาไว้ได้เขาก็ได้พยายามตามหาหอกเล่มนี้ครับทุกคนจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาก็พบมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ออฟเบิร์กกรุงเวียนนาอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็นำหอกเล่มนี้กลับไปยังเมืองนูเรมเบิร์กซึ่งเคยเป็นที่พำนักของหอกลองกินุสเมื่อเกือบ 400 ปีก่อนอีกครั้งโดยในระหว่างที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครอบครองหอกเล่มดังกล่าวเนี่ยว่ากันว่าเขาเก็บหอกเล่มนี้เอาไว้ใต้ที่นอนเสมอเลยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เขานอนนั้นตัวเขาจะได้ดูดซับเอาพลังอำนาจของหอกเข้าสู่ตัวของเขาเองเลยนั่นเองครับ จนมาถึงในช่วงปีค.ศ. 1945 เมื่อเยอรมันแพ้สงครามนายพลจอร์จ เอส พัตตันก็ได้ค้นพบหอกลองกินุสในบังเกอร์ลับใต้ปราสาทนูเรมเบิร์กเขาจึงได้นำเอาหอกลองกินุสเนี่ยกลับไปยังออสเตรเลียแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์จวบจนปัจจุบันนี้เลยนั่นเองครับผมซึ่งจากเรื่องราวต่างๆที่ได้เล่ามาเนี่ยมันก็อาจจะมองได้หลายมุมนะทุกคนว่าหอกลองกินุสเล่มนี้เนี่ยอาจจะมีพลังอำนาจบางอย่างครับที่สามารถทำให้ผู้ครอบครองเหล่านี้เนี่ยกลายมาเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อโลกในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้จริงแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าแท้จริงแล้วบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่พวกเขาเนี่ยต้องการความมั่นใจอะไรบางอย่างนะครับจนทำให้จะต้องออกตามหาสิ่งของในตำนานเหล่านี้เพื่อที่หวังว่าตนเองนั้นจะได้ยิ่งใหญ่ตลอดไปนะครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของหอกลองกินุสหรือหอกแห่งโชคชะตาหรือหอกแห่งพระคริสต์หรือหอกศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับใครฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมซึ่งถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย